โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ เอตานิ ภัตตานิ สะปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมมหากัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านั้น แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านั้น ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
สาธุ สาธุ อนุโมทนามิ
ทานที่เราได้กล่าวแล้วพร้อมด้วยกับของบริวารทั้งหลายเหล่านั้นแปลว่าครบหมดแล้ว นะทั้งข้าวทั้งอะไรก็ดีทั้งจตุปัจจัยปัจจัยสี่อย่าง นะเราได้ตั้งใจ นะในโอกาสนี้นะเจริญพรญาติโยมทุกท่านนะได้ รับพรเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งป่าช้าบ้านปรีงตรงนี้ นะเป็นสถานที่ที่หลายคนหลายดวงวิญญาณ นะมาอยู่ตรงนี้เราก็ควร ในระยะเวลาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่เป็นต้นมาจนไปถึงวันโน้นวันสุดท้าย วันที่ยี่สิบเก้า นะวันที่ยี่สิบเก้านี่พิเศษหน่อยโยมจะมีการทำบุญ นะหลังจากถวายเพลเสร็จแล้ว นะจะมีการทำบุญเขาเรียกว่าสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ นะโยมท่านใดที่มาวันนี้แล้วนะวันที่ยี่สิบเก้าจะมาร่วมพิธี โดยเจ้าพิธีก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิริพรหมสอน นะที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์เป็นองค์ประธานเป็นเจ้าพิธีในการทำต่ออายุนะสวดสะเดาะเคราะห์ใครไม่โชคดีอะไรก็เพื่อความเป็นสิริเป็นมงคลให้จิตใจของเราดีงามผ่องใส นะปราศจากความทุกข์ความโศกอะไรก็มาได้ในวันที่ยี่สิบเก้าพระเดชพระคุณท่านได้ให้ประกาศแจ้งแก่ท่านสาธุชนทุกท่าน นะในโอกาสต่อไปนี้ ทุกท่านจงได้ตั้งใจรับพรแล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล นะให้ผู้ที่ล่วงลับไปด้วยอ่ะนิมนต์ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมา
เต
ภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวา
ทนาสี
เลสนิจังวุฒามปัจจายโน จัตตารโอ มาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สัพพพุท
ธานุภาเวนัสัมปธรรมานุภาเวนัสัมปสังฆานุภา
เว
นะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเตนัง
รัต
นานังอนุภาเวนะจตุราสิติสหัสธรรมขันธา
นุภา
เวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภา
เว
นะสัมเพเตโรคาสัมเพเตปยาสัมเพเตอันตรายา
เพเต
อุปัตถวาสัมเพเตตุนิมิตาสัมเพเตอวมังคลา
เวนา
สันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยัสวัตโกปรวัต
โก
วันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัมปทาทุกขโร
คพยา
เวลาโสกาสันตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาศ
สัน
ตุจเตชะสาจยสิทธิตนังลาภังโสติภคยังสุขังพลัง อา ยุจวันโนจะโภคังวุติจยัสสวาสตวัสสะ
จะอา
ยุจะชีวสิทธิภวันตุเต
ภวะ
ตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ
พเทวตา
สัมภพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ภวะตุ
สัมภมังคลังราคันตุสัมปเทวตาสัมปธรรมา
นุภาเว
นัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลัง
ลา
คันตุสัมปเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต เอาคุณพ่อได้กล่าวคำจบของข้าเสร็จแล้วก็ได้กล่าวคำ
ไหว้พระเลย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ โอ้ยทาเปล่า ทาตะบานอยู่
เอาทากับทาแต่ว่าทา ให้ให้เขาว่าตามนะตาเราไม่ต้องพร้อม
บานจำทาตามเรื่อบาน
เออ
บ่เมียนปตลบายโอยลือบ่ยังนุ่ง
ว่าเล่า
บาน
ว่าภาษาไทยเด้อ
ถ้าถ้ามีข้าวยกขันข้าวเด้อ
เออ
ยกขันข้าวบนเนื้อหัวครับ
จกขันข้าวโยมอ้าว เขาพาว่ากับว่าตามเขาไปเป็นอย่าง
จำทาตามว่าตามนะครับข้าวของข้าพเจ้า ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ถวายแต่พระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ทรัพย์ของข้าพเจ้า ได้มาบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธ บูชาพระธรรม บูชาพระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบพระศรีอาน ในอนาคตการเบื้องหน้านู้นเทิน
สาธ
สุาธุ สาธุ อนุโมทามิ
เอาโยมทุกท่านเอาลุกทีนี้เอาไปตั้งแถวเด้อโยมพระสงฆ์จะบิณฑบาต จากฝั่งโน้นมานะพ่อขาวแม่ขาวจะเดินไกลหน่อยอดทนเอาเด้อยาย นะไปตั้งแถวฝั่งโน้นนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาพระสงฆ์ท่านบิณฑบาตจะมีรถนะรถเข็นก็เป็นรถที่นำพระพุทธเจ้า นะ เป็นองค์พระประธานเป็นพระพุทธเจ้าของเราเสร็จแล้ว นะบาทที่หนึ่งนะโยมนะ รถนั้นเราบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้ว เราก็บูชาแล้วก็บูชาพระพุทธเจ้าวางไว้ในคันรถนั้นแหละโยม นะบาทที่หนึ่งองค์ที่หนึ่งนะท่านโยมท่านใดที่จะมีจตุปัจจัยนะเราก็ตักบาตรองค์ที่หนึ่ง องค์ที่สองผ่านไปองค์ที่สองลำดับถัดไปเราก็ ใส่ข้าวนะโยมตักบาตรข้าวในการตักบาตรก็เจริญพรโยมได้ทำด้วยความเคารพ นะด้วยความเคารพใครที่มีรองเท้า นะก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ถอดรองเท้าไว้ข้างๆนะตักบาตรพระสงฆ์เป็นการเคารพแต่บางท่านว่าไม่ต้องถอดก็ได้ไม่เป็นไรมันก็ได้อยู่โยมไม่เป็นไรนะอย่าสิถอดรองเท้าใส่บาตรพระเด้ออืม ถอดไว้ข้างๆเรา <laughs> เออบ่แมนว่าหลวงพ่อบอกเด้อหลวงพ่อบอกให้ถอดรองเท้าใส่บาตรบ่แมนเด้อนะใส่ในบาตรพระไม่ใช่นะโยม อ่า ดังนั้น นะในนามของคณะสงฆ์โดยพระเดชพระคุณนะหลวงพ่อพระครูสิริพรหมสอน เจ้าคณะ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์นะหลวงพ่อพระครูสุวรรณโพธิคุณ รองเจ้าคณะอำเภอท่านพระครูปริยัติวิสุทธิคุณรองเจ้าคณะอำเภอคณะสงฆ์เจ้าคณะตำบล นะทุกตำบล นะ ซึ่งก็ได้รับความอนุเคราะห์จากคณะสงฆ์นะทุกตำบลนะทั้งสิบตำบล ร่วมกันเป็นเจ้าภาพวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งวันที่ ยี่สิบหก นะกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับความอนุเคราะห์จากสาธุชนญาติโยม ชาวตำบลทุ่งกุลานะซึ่งก็มี นะหลวงพ่อนะหลวงหลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลทุ่งกุลา นะหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลทุ่งกุลาก็มานะท่านพระธิการเสงี่ยมนะเจ้าอธิการเสงี่ยม นะท่านก็เป็นเจ้าคณะตำบลได้พาสาธุชนนะชุมเขตชุมชนในตำบล นะทุ่งกุลาได้มาร่วมในการทำบุญตักบาตรในเช้าวันนี้ นะในนามคณะสงฆ์ก็ขออนุโมทนาคณะสงฆ์ ตำบลทุ่งกุลาทุกวัด นะได้มาร่วมในการครั้งนี้และก็ นะชุมชนนะชาวตำบล นะโพนโครกนะโดย ท่านเจ้าคณะตำบลเจ้าวาดนะทุกวัดและก็สาธุชนญาติโยมได้มาร่วมในการ ทำบุญตักบาตรในเช้าวันนี้นะก็ขออนุโมทนา ในนามคณะสงฆ์นะโยมได้ตั้งจิตตั้งใจนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนาะเออก่อนที่จะใส่บาตรอะไรก็ตามโยมบางทีการตั้งสัจจะอธิษฐาน นะบูชาดอกไม้ธูปเทียน นะมาแล้วบูชานะคุณของพระพุทธเจ้านะบูชาพระธรรมวินัย นะบูชานะ คุณของพระรัตนตรัยนะซึ่งก็ นะพระรัตนตรัยก็คือพระพุทธเจ้านะผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะแม้ท่านปรินิพพานไปนานแล้วแต่คุณค่าของพุทธศาสนาคุณค่าของพระองค์ก็ยังอยู่ นะล่วงเลยผ่านไปแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีแล้วก็ตาม นะแต่พระพุทธศาสนาก็ยังเป็นที่พึ่งของชาวพุทธนะ ชาวตำอำเภอท่าตูมชาวชุมชนตำบลต่างๆในอำเภอท่าตูม